สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อแอนเดรียสมพิษค่ะ ดิฉันโยกย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ประเทศไอซ์แลนด์ได้ประมาณ 33 ปี งานประจำที่ทำอยู่ก็อยู่ที่ สำนักงานประกันสังคมของภาครัฐ แล้วก็ยังเป็นอดีตผู้ช่วยกงสุลไทยกิตติมศักดิ์ประจำประเทศ ไอซ์แลนด์รวมทั้งสิ้น 28 ปี ซึ่งงานนี้เป็นงานจิตอาสานะคะ ก็มีหน้าที่ประสานงานระหว่างคนไทยกับท่านกงสุลแล้วก็ประสานงานระหว่างสถานทูตไทยกับ คนไทยที่ประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ แล้วก็ยัง เคยสอน ทำอาหารไทย แล้วก็แกะสลักผลไม้ให้กับโรงเรียนฝึกอาชีพและงานอดิเรกที่ประเทศไอซ์แลนด์ก็ทำอยู่ประมาณ 3 ปีด้วยกัน นอกจากนั้นก็ยังได้รับเชิญไปเป็นวิทยากร ให้พูดเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย ภาษาไทย อาหารไทย แล้วก็ศาสนาพุทธนะคะ ซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่ดิฉันภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาส เผยแพร่ความเป็นไทย แล้วก็วัฒนธรรมต่างๆ ให้กับ คนต่างชาติได้รับทราบค่ะ นอกจากนั้นก็ยังเป็นครูอาสาให้กับโรงเรียนกศน.วัดไทยไอซ์แลนด์ ซึ่งก็ทำอยู่หลายปีด้วยกัน ก็รู้สึกดีใจอะค่ะ ซึ่งที่มีส่วน ทำให้เด็กไทยที่อาศัยอยู่ที่ประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยรู้จักภาษาไทย พูดภาษาไทย แล้วก็รู้จักวัฒนธรรมไทยด้วย แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งสมาคมไทยไอซ์แลนด์ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้สมาคมมาตลอด นอกจากนั้นก็ยัง เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งสมาคม พุทธสมาคมไทยในประเทศไอซ์แลนด์ด้วยค่ะ การที่ดิฉันได้ทำงานแบบด้านจิตอาสาเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าดิฉันโชคดี แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำ มันรู้สึกปลาบปลื้มยินดีค่ะ เมื่อทำแล้ว แล้วก็งานนั้นเสร็จสิ้นไปด้วยดี เราก็จะมีความรู้สึกภาคภูมิใจมากๆนะคะ แล้วก็การที่ดิฉันมาใช้ชีวิตในต่างแดนเนี่ย เราก็ต้องปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพสังคม วัฒนธรรม อาหารการกิน แล้วก็ตลอดจนสภาพ ดินฟ้าอากาศที่มันแตกต่างไปจากประเทศไทยโดยสิ้นเชิงค่ะ ก็เราก็ต้อง ยังไงก็ตามเราก็ไม่ลืมความเป็นไทย เราต้องใช้ความเป็นไทยของเรา ประสบการณ์ของเรา มาผสมผสานกับวัฒนธรรมของเขาเพื่อที่เราจะอยู่อย่างมีความสุขได้ในต่างแดนนะคะ แล้วก็เมื่อดิฉันได้มีโอกาส ได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยครั้งใด ดิฉันก็จะรีบทำโดยไม่รีรอแล้วก็ไม่คิดเลยค่ะ เพราะว่าดิฉันคิดว่า มันเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากที่เราได้ นำเสนอ วัฒนธรรมของเราให้คนต่างชาติได้รับรู้นะคะ แล้วก็อีกประการหนึ่ง ในการที่ดิฉันมาใช้ชีวิตในต่างแดนเนี่ยดิฉันก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ตามแนวคิดของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เสมอเลยค่ะ แล้วก็ชื่นชม เป็นคนที่ว่าชื่นชมในสิ่งที่ดิฉันมี ไม่ใช่ยินดีกับสิ่งที่เราไม่มี ดิฉันคิดแบบนี้เสมอมา สำหรับประเทศไอซ์แลนด์นะคะ ก็เป็นประเทศที่มีความงดงามแปลกตา และสิ่งหนึ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาก็เป็นสิ่งที่ดิฉันนำมาคิดเสมอ นำมาใช้ในชีวิตของเรา ก็คือสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ย่อมมีการดับสูญก็ ดิฉันได้ไปเห็นน้ำพุร้อนที่มีชื่อว่าเกเซอร์ที่ประเทศไอซ์แลนด์ซึ่งเป็นน้ำพุร้อนที่ใหญ่มาก ซึ่งครั้งหนึ่งนะคะ เขาก็เคยยิ่งใหญ่มีพลังมาก แล้วก็ได้ active มาเป็นเวลาถึง10,000 ปี แล้วก็เคยพุ่งสูงสุดถึง 170 เมตรด้วยกัน แต่ในวันนี้นะคะ ในที่สุดก็ไม่ว่าเขาจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน มีพลังขนาดไหนก็ตาม สิ่งที่ หลบไม่ได้ลี้ไม่ได้ก็คือมันก็ต้องจบสิ้นลง ในวันหนึ่งวันใดวันหนึ่ง ก็ ในที่สุดน้ำพุร้อนกีเซอร์นี่ก็ สุดสิ้นลงค่ะไม่ active ต่อไป ก็จะเหลือไว้แต่ รูปลักษณ์ของเขาเท่านั้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อมีแตกดับก็มีสิ่งเกิดใหม่ขึ้นมาตามวัฏจักรของธรรมชาติก็เขาก็มีน้ำพุร้อนตัวใหม่ขึ้นมาแทนที่ ค่ะ จึงยึดหลักการดำเนินชีวิต แบบเรียบง่าย ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เกิดสถานการณ์โควิดระบาดขึ้นมาทั่วโลกในครั้งนี้นะคะ ก็ดิฉันก็ยิ่งคิดว่าดิฉันคิดไม่ผิดค่ะ ที่ ดำเนินชีวิตมาแบบเรียบง่ายมาตลอดไม่ประมาทนะคะ แล้วในด้านเวลาดิฉันสอนนักเรียนเนี่ยก็ดิฉันก็มักจะยกสุภาษิต ที่ได้มาจากเรื่องกฤษณาสอนน้องนะคะ มาให้นักเรียนได้ใช้แง่คิดในการดำเนินชีวิตก็คือ บทที่ว่าพฤกษบประกาศร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา อันนี้แหละค่ะที่ดิฉันใช้สอนเด็กนักเรียนประจำมาตลอด แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ เราก็ทราบกันอยู่ว่ามันใช้เวลามาประมาณเกือบปีครึ่งแล้วที่ผ่านมาเกือบจะ2 ปีก็ได้ว่าได้นะคะ ที่ได้เกิดสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด เชื้อไวรัส โควิด-19 ขึ้นมาเนี่ย ก็ทำให้ประชากรทั่วโลกได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้า ไม่ว่าจะประเทศไหนก็แล้วแต่นะคะ การที่มีโควิดครั้งนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยพวกเราได้บทเรียนมากมายหลายหลายอย่างเลยค่ะทั้งด้านการดำเนินชีวิตเราจะทำยังไงการงาน หลายๆอย่าง ซึ่งเราได้บทเรียนเยอะแยะ และเราต้องนำมาปรับใช้ แต่ก็ยังมีคำถามกันมากมายนะคะว่า ทำไมมันถึงเกิดโรคระบาดนี้ขึ้นมา ภายใต้คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะดิฉันก็ถือว่ามันเป็นเรื่องของระบบกรรมที่เกิดขึ้นในโลก ใบนี้เพราะโรคระบาดเนี่ยก็เกิดขึ้น ได้ อีกไม่นานก็คงจะดับสูญไปเหมือนกัน เหมือนกับทุกๆสิ่งในโลกนะคะที่เกิดขึ้นแล้วก็มีดับแต่คงต้องอาจจะต้องใช้เวลาแตกต่างกันไปนะคะ แต่ในช่วงเวลาที่ยังมีเชื้อโรคระบาดอยู่เนี่ยยังไม่ดับสูญไปจากโลกนี้เราก็ต้องปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิตของเราเพื่อทำให้เราและครอบครัวสังคมรอบๆตัวเราปลอดภัย ต้องเป็นกำลังใจ ให้กันและกันสามัคคีกันพวกเราทุกคนในโลกนี้ก็จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ดิฉันก็ขอส่งกำลังใจนะคะและ ขอ อำนาจพระคุณพระศรีพระรัตนตรัยปกป้องคุ้มครองคณะแพทย์ คณะพยาบาลบุคลากรทุกท่านที่เกี่ยวข้องตลอดจนคนไทยทุกๆท่าน ขอให้ปลอดภัยจากการระบาดในครั้งนี้ด้วยนะคะ สาธุค่ะแล้วก็ดิฉันก็ขอส่งดวงใจดวงน้อยๆเนี่ยนะคะมาเป็นกำลังใจให้จากไอซ์แลนด์นะคะขอให้คนไทยทุกคนสู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ